สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด มกราคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วน จากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผม สำหรับใครที่สนใจสร้อย Amethyst นะฮะ โอเค ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า เช่นเดียวกันนะครับผม <coughs> สำหรับใครที่ได้รับสร้อย ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เวลาสวมใส่เนี่ย ให้เอาด้าน ปากของผีเสียนะฮะ ออกนอกนะครับ ออกด้านนอก แล้วเอาด้านตูดเนี่ย <laughs> ด้านก้นเนี่ยนะ ด้านตูดเนี่ยนะฮะ เข้าหาตัวนะครับผม เพราะว่าผีเสียจะเป็นตัวอ้าปากรับโชคดีรับทรัพย์เข้ามานะฮะ นี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณเองควรจะโฟกัส คุณเองควรจะเอาใจใส่ หรือมีสถานการณ์เรื่องใดเข้ามาให้คุณเองพบเจอบ้างนะครับ มา ชาวราศีตุลนะครับ วีคนี้เป็นยังไงมาดู วีคนี้เป็นยังไงไปดู <laughs> พูดเหมือนนาชาปะนาชา โอเค วีคนี้เป็นยังไงไปดูไพ่แทโร่ของหมอปอง โอเค อ่ะ คุณได้ Seven of Cups ในช่วงนี้ในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่คุณเองจะตัดสินใจเลือกใครสักคนในความสัมพันธ์นะครับ อืม หรือคุณเองอาจจะ ถูกร้องขอให้เลือกสักที ตัดสินใจสักทีสำหรับชาวราศีตุลนะ เข้าใจว่าคุณเองมีความใจกว้างต้องการ balance ทุกๆความรู้สึก เอาอกเอาใจทุกคนอยากจะให้ทุกคนไม่เสียใจ ไม่มีใครที่ไม่เสียใจ แต่ว่าจริงๆเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าการกระทำอันนึงจะมีคนหนึ่งได้ประโยชน์และมีคนหนึ่งเสียประโยชน์เสมอ คนที่ได้ประโยชน์เขาก็จะแนะนำคุณอย่างนั้น คนที่เสียประโยชน์เขาก็จะคัดค้านคุณในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่คุณไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่า people pleaser อะไรนะหมอ people คน pleaser อ๋อ ไอตัวที่อยู่ในดราก้อนบอลนั่นมัน freezer pleaser pleaser please หมายถึงอะไรครับ please หมายถึงรู้สึกพึงพอใจใช่ไหม pleaser ก็คือคนที่ระมัดระวังหรือถ้าอยากอยากให้ทุกคนพึงพอใจ ซึ่งค่อนข้างยาก สำหรับชาวราศีตุลเนี่ยจะเกิดบ่อย เพราะอยากให้คนนั้นก็พอใจคนนี้ก็พอใจคนนู้นก็พอใจคนนั้นสรุปว่าทุกคนพึงพอใจหมด แต่ตัวคุณเองเนี่ยไม่พึงพอใจนะตัวคุณเองเนี่ยเสียประโยชน์ ตัวคุณเองเห็น ประโยชน์ของคนอื่นก่อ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 นความรู้สึกของตัวเองไงอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะฉะนั้น ในสัปดาห์นี้เนี่ยตัวคุณเองจะได้ตัดสินใจผมรู้สึกว่าเป็น เป็นประเด็นหรือเป็นเป็นสัปดาห์เป็นวีคที่ตัวคุณเองต้องโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ Seven of Cups อ่ะประโยชน์ความรู้สึกนะฮะ เนื่องจากมันเป็นพลังงานของคุณคุณเองจะต้องตัดสินใจ ที่ตัวคุณเองได้ประโยชน์อย่าเพิ่งไปสนใจสิ่งแวดล้อมนะอย่าเพิ่งไปสนใจ ผลประโยชน์ของคนนู้นคนนี้คนนั้นของพ่อของแม่ของน้องของของใครก็แล้วแต่ดูของตัวเองก่อนเพราะถ้าเกิดตัวคุณเองยังยืนขึ้นไม่ได้แล้วตัวคุณเองจะก้าวไปหรือจะเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูพลังงานภาพรวมของไพ่ทาโร่ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด นะครับมา <coughs> เดี๋ยวตั้งสมาธินะครับ อืมดูซิว่าสัปดาห์นี้เนี่ยในภาพรวมสถานการณ์ที่จะเข้ามานะคุณดูพลังงานของตัวคุณเองไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราดูพลังงานจากจักรวาลที่กระทำต่อตัวคุณเองบ้างเป็นยังไงนะครับ คุณได้ คุณได้ Four of Cups อืมแสดงว่าในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สถานการณ์ภายนอกเนี่ยจะทำให้คุณเองลังเลจะทำให้คุณเองตัดสินใจไม่ได้จะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าเหมือนคุณเองเขาเรียกอะไรมีความตั้งใจอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าสถานการณ์รอบด้านเนี่ยจะค่อย บีบบังคับคุณหรือว่าเชฟคุณให้รู้สึกเขาเรียกอะไรกังวลเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสำหรับราศีใดที่พลังงานเฉพาะตัวของคุณเองดีอยู่แล้วนะ มีความมุ่งมั่นมีการ เดินหน้านะผมรู้สึกว่าถ้าคุณรอบคอบอยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถดำเนินการไปได้เลยแต่สำหรับพลังงานของราศีใดที่รู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์เนี่ย พลังงาน Four of Cups เนี่ยผมมองว่ามันเป็นข้อดีเช่นเดียวกันก็คือตัวคุณเองเนี่ยจะได้ย้อนกลับไปดูฉุกคิดนิดนึงไม่ประมาทมีความระมัดระวังมากขึ้นเช็คอีกรอบนึงนะฮะดูให้ถี่ถ้วนเป็นเป็นพลังงานที่เหมือนกับเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะครับ Four of Cups นะโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่า Cups เนี่ยหมายถึง อารมณ์หมายถึงความสัมพันธ์ หมายถึง emotional หมายถึงคนที่ อยู่ใกล้ชิดตัวคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็น หุ้นส่วน เป็นพ่อแม่ของคุณ คนที่อยู่ใกล้ๆคุณ คนที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณ แล้วก็ตัวคุณเองก็มีอิทธิพลต่อตัวเขาเช่นเดียวกันนะฮะ อืม Four of Cups นะฮะ มาดูอีกสักพลังงานหนึ่งนะฮะ คุณได้ โอเค คุณได้ Eight of Pentacles โอเค คุณได้ Eight of Pentacles Eight of Pentacles เป็นแน่นอนครับผมสำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เหมือนกับตัวคุณเองจะมีกิจกรรม หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณเองทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินนะฮะ Pentacles หมายถึงหมายถึงทรัพย์สินครับ หมายถึงสิ่งที่เป็นวัตถุ สิ่งที่เป็นอของจับต้องได้ อาจจะเป็นบ้าน อาจจะเป็นรถ อาจจะเป็นเงินนะฮะเออนะหรือว่ามีคนอาจจะเกี่ยวกับการลงทุนก็ได้ ตัว Eight of Pentacles หมายความว่าอะไร หมายความว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ make money มีเกณฑ์ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้งอกเงย ให้มีรายได้เพิ่มเติม ซึ่งผมถือว่าดี เออผมรู้สึกว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณเองไม่ประมาทนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ และตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้ เริ่มต้นหรือโชคลาภหรือมีเขาเรียกอะไรเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นของการลงทุนของคุณนะฮะ อ่ะเราดูอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่งใบคุณได้อะไร Eight of Coins นะฮะเอออ๋อเยี่ยมนะ ผมรู้สึกว่า คุณเองจะ Eight of Coins eight เนี่ยหมายถึงหนึ่ง หนึ่งหมายถึงเริ่มของการเริ่มต้น หมายถึงการสั่งสมประสบการณ์ หมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ผมรู้สึกว่า คุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้รายได้ใหม่ๆเข้ามา ใครกำลังตั้งใจเรื่องของงานเสริม ใครกำลังตั้งใจเรื่องของเงินกู้ ใครกำลังรอข่าวดี ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยคุณเองจะได้สถานการณ์นั้น คุณได้จะได้ เจอสถานการณ์นั้นและได้ตัดสินใจนะครับผมบางคนอาจจะได้รับการอนุมัติเรื่องของเงินกู้ บางคนอาจจะ มีเกณฑ์ที่จะโชคดีได้เงินทองเข้ามา หรือบางคนอาจจะหมอคะหนูจะขายที่ดินหนูจะขายทรัพย์สินเนี่ยช่วงนี้นะฮะในสัปดาห์นี้ถ้าเกิดคุณได้ Eight of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่เริ่ม มีคนติดต่อมาเขาอาจจะเจรจาเขาอาจจะขอต่อรองราคาหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า โดยภาพรวมของพลังงานแล้ว Four of Cups Eight of Pentacles และ Eight of Pentacles เนี่ยเป็น สัปดาห์ที่ดีในสัปดาห์หนึ่งในเรื่องของการเงินของคุณ แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองอาจจะต้องคัดเลือกหรือระมัดระวังนิดนึงนะครับผมหรือรอบคอบมากขึ้นว่าตัวคุณเองจะพูดอะไรหรือจะเจรจาอะไรกับใครเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน แต่ว่าอย่าลืมว่าอาจจะมีข้อขัดแย้งหรืออาจจะเกิดข้อบกพร่องบางอย่างระหว่างในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าอืม lucky in love ไม่ไม่เป็นไรนะ เพราะยังไงหนูก็โสดอยู่แล้ว หรือหนูก็ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่โอเคอยู่แล้ว ขอให้ lucky in game ขอให้ได้ lucky in money เรื่องของเงินทองก็พอนะ บางคนก็บอกอย่างนั้น แต่บางคนก็อาจจะแตกต่างออกไป เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยพวกคุณเนี่ยพลังงานแวดล้อมเนี่ยหยิบยื่นโชคลาภหยิบยื่นโอกาสให้ตัวคุณเองตักตวงเต็มตัวให้ค่อนข้างเต็มที่นะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมได้เจาะลึกหรือว่าเมื่อวานผมได้เขาเรียกอะไรพูดถึงในเชิงของโหราศาสตร์แล้วผมก็อยากจะเอามาแอด เอาเอามาเพิ่มเติม ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ในเรื่องของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์มากขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเนื้อหา แต่ผมดูภาพรวมไปแล้วว่า ภาพรวมปีนี้มันค่อนข้างแปลก หมอคะแปลกยังไงคือ ไม่บ่อยนะสำหรับ ดาวใหญ่ๆ ดาวเขาเรียกดาวที่มีอิทธิพลในระดับ ระดับเขาเรียกว่าเป็นทศวรรษนะ นะบางคนอาจจะอ๋อร้องอ๋อแล้วอ๋อหมอพูดถึงดาว ดาวอะไร ดาวลูกไก่ <laughs> ไม่ใช่ ดาวลูกเกดเว้ยไม่ใช่ ดาวดาวพลูโตไม่ใช่ถูกแล้ว ดาวพลูโตนั่นเองครับ ดาวพลูโตเนี่ย จะย้ายในปีนี้นะครับผมจริงๆแล้วอ่ะเขาแอบย้ายมาช่วงประมาณเดือน เขาเรียกอะไรช่วงเดือน July เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมาแวบหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับไป retrograde กลับไป แต่ตอนเนี้ยจะย้ายกลับเข้ามาและอยู่นานมากๆเลยนะครับในราศีกุมภ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อดาวพลูโตนะครับซึ่งหมายถึง ตัว transformation นะครับถ้าเทียบกันกับพลังงานของไพ่ทาโร่เนี่ยดาวพลูโตเหมือนกับไพ่ The Death หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับ ภาพรวมใหญ่ๆของชีวิตเลย ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ หรือว่าไม่ใช่เป็นการเหมือนไม่มีผล มันจะมีผล แล้วมันจะไม่ใช่แค่มีผลใหญ่ๆ แต่มันจะมีผลยาว เพราะอะไรครับ เพราะว่าดาวพลูโตเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สองร้อยสี่สิบแปด ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่พลูโตย้ายเนี่ยจะอยู่ในจะมีอิทธิพลอยู่ในเรือนของพวกคุณเนี่ยนะฮะทุกคนไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่คุณหรือผมก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่ ปี แล้วผมรู้สึกว่า พลูโตย้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นสำคัญแล้ว แถมในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยมันมีอะไรที่ เข้าไป กระทำต่อดาวพลูโตอีกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสหรือว่าเป็นดาวเสาร์แล้วก็ conjoin กับยูเรนัส conjoin กับพลูโตซึ่งอาจจะทำให้รสชาติหรือสถานการณ์ของปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ บรรยายลำบากหรือว่าแปลกออกไปจากสิ่งที่เคยเป็นมาก่อน เพราะมันเหมือนกับมีความเปลี่ยนแปลง มีความคืบหน้า มีการมีดาวเสาร์ที่คอยมาเบรกมาเป็นอุปสรรค มีการจัดระเบียบ มีการ ผมรู้สึกว่าในภาพรวมของ ของ จักรวาลในภาพรวมของสถานการณ์ของโลกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนกฎอะไรแปลกๆมากขึ้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ผม ดูใน signification หรือนัยยะสำคัญของการย้ายพวกนี้ก็คืออันอันที่หนึ่งระบบการเงินจะเปลี่ยนนะครับผมรู้สึกว่าในช่วงเวลาสองทศวรรษเนี้ยนะฮะยี่สิบปีกว่าเนี่ย ระบบการเงินจะเปลี่ยนเพราะว่าราศีกุมหมายถึง innovation หมายถึงการเขาเรียกอะไรนวัตกรรมใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆมาเกิดขึ้นนะครับผมและนำมาใช้ อันที่สองคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคือระบบการปก การปกครอง political government แบบนั้นนะจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วผมรู้สึกว่ามันสอดคล้องกับเรื่องของนโยบายเรื่องของการเงินนโยบายเรื่องของการเดินทางนะครับเนี่ยผมที่ผมเห็นว่าดาวพลูโตจะย้ายเข้าอยู่ในสถานการณ์นั้นเพราะว่ามันเหมือนกับ ก่อนหน้านี้พลูโตอยู่ในราศีมังกรซึ่งราศีมังกรมันเป็นเรื่องของการปูรากฐานสร้างสร้างระบบ สร้างกฎสร้างอะไรมาในช่วง ตอนที่จะย้ายจากราศีมังกรซึ่งก็คือในช่วงนี่แหละฮะในช่วงปลายๆเนี่ยนะจะเป็นการเหมือนกับเราสร้างพื้นฐานมาพอสมควรแล้วแล้วพอย้ายเข้ามาราศีกุมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการก้าวกระโดดมันเป็นการเปลี่ยนแบบ เพราะว่าเอ่อ ราศีกุมเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเหมือนกับ electric shock เหมือนกับ ไฟฟ้าสถิตเหมือนเหมือนกับอะไรที่เปลี่ยนมารวดเร็วทันใจแบบนั้นมันเหมือนอะไรไหมฮะมันเหมือนกับช่วงหนึ่งถ้าเกิดคุณเองนึกไม่ออกเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบ เกิดอะไรขึ้นครับ อ่าใช่ใช่เราเกิด pandemic นะครับเราเกิดโรคระบาดเราเกิดอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันทำให้ สถานการณ์ที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้เกิดขึ้นก็คือไม่มีเครื่องบินบินได้เลยในช่วงเวลานั้นนะครับล็อกดาวน์มีการปิดประเทศมีการห้ามเดินทางอะไรแบบนั้นเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนั่นนั่นคือเลเวลนั่นคือระดับของ ดาวเสาร์ที่กระทำนะแต่นี่คือระดับดาวพลูโต ดาวพลูโตนี่หมายถึง structural เลย คือเป็นแบบเหมือนกับรื้อระบบพื้นฐานทั้งหมด เปลี่ยนเปลี่ยนแนวความคิด เปลี่ยนระบบทั้งหมด infrastructure ทั้งหมดเลยนะครับอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะกระทบก็คือเรื่องของการเงินแน่ๆครับผม เพราะฉะนั้นจะ ผมรู้สึกว่าถ้าใครเป็นนักลงทุนนะผมรู้สึกว่า คนที่ยังลงทุนอยู่ในระบบเดิมๆเก่าๆบนทรัพย์สินเก่าๆบน asset เก่าๆเนี่ยตัวคุณเองกำลังจะถูก asset ใหม่ๆเนี่ยกระโดดข้าม กระโดดข้ามหัวของคุณไปในลักษณะนั้น มันเหมือนกับอะไรดี ผมยกตัวอย่างแล้วกันให้ให้ให้คุณเห็นภาพมันเหมือนกับเมื่อก่อน บริษัทอะไรดี Ford จี เอ็ม เป็นคนทำรถยนต์คนแรกใช่ไหมเสร็จแล้วก็ถูก disrupt หรือถูก เขาเรียกอะไรเอาชนะด้วยระบบการผลิตที่มีประสิทธิภาพของ Toyota ใช่ไหม เสร็จแล้วในยุคนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็จะเป็น Tesla ที่ introduce หรือว่าแนะนำ ตัวระบบใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาในอุตสาหกรรม แล้ว มูลค่าก็คือก้าวกระโดด คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรดี เหมือนกระต่ายกระเต่าที่แบบวิ่งเอาชนะกันไปโดยที่แบบมันเป็นคนละเรื่องคนละสเกล มันไม่ใช่เขาเรียกอะไรแข่งขันแบบคู่คี่คู่คี่อย่างนี้คือคือมันเหมือนแบบปื๊ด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 ไปเลยอ่ะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับนักลงทุนผมมองว่าคุณเองควรจะมองหา asset ใหม่ๆ มองหาแนวการลงทุนใหม่ๆของตัวคุณเนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ผมรู้สึกว่ามันมีมันต้องใช้เวลาแล้วมันเป็นนวัตกรรมในระดับที่เรียกว่าเป็นทศวรรษหรือมากกว่าทศวรรษอาจจะเป็นศตวรรษเป็นระดับ สิบ ปี เป็นระดับ ห้าสิบ ปี เป็นระดับ ร้อย ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใคร สนใจในเรื่องนั้นเนี่ยก็อย่าพลาดนะครับผมติดตามไว้เพราะผมจะเอามาพูดคุยเรื่อยๆในตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะโอเค อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรากลับมาดู ตัว สัปดาห์นี้ในส่วนของโหราศาสตร์บ้างว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ดาวจันทร์นะครับเริ่มที่ดาวจันทร์แล้วกันเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยจะเปลี่ยนค่อนข้างเยอะในแต่ละสัปดาห์เราเริ่มต้นสัปดาห์เนี่ยด้วยดาวจันทร์อยู่ในราศีเมถุนเพราะฉะนั้นตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจมากหน้าหลายตามีการพูดคุยมีการพบปะมีเพื่อนใหม่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะได้ขยาย ผมรู้สึกว่าได้ขยายหรือควรจะขยายควรจะขยายความรู้จักคนรู้จัก connection ของคุณสร้างสารสัมพันธ์กับกับกลุ่มใหม่ๆนะฮะบางคนที่ค่อนข้างเป็น Fixed fixed ทั้งหลาย fixed energy ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น fixed earth นะครับผมราศีพฤษภนะครับผม หรือ ผมผมพูดเอายกตัวอย่างราศีพฤษภแล้วกันราศีพฤษภเป็นคนที่ชอบเก็บตัวเป็นคนที่ชอบไม่ค่อยสุงสิงกับใครแล้วก็ ยิ่งไม่ชอบมากๆดราม่าระหว่างคนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า แต่ตอนนี้มันเป็นโอกาสของคุณเพราะฉะนั้นก็ควรจะเปิดควรจะพูดคุยบางคนน่ะหมอคะ พี่ไม่เห็นได้อยู่ในราศีพฤษภเลยนะครับผม แล้วทำไมพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ไม่อยากจะออกไปคุยกับใคร บางที ผมเจอข้อบกพร่องหลายๆอย่างอันที่หนึ่งเลยคุณเองเข้าใจว่าตัวคุณเองเกิดราศีพฤษภหรือไม่ได้เกิดราศีพฤษภอ่าเนี่ยอันนี้อันนี้อันที่หนึ่งเลยที่เจอมากๆประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคืออันที่หนึ่ง อ่าอันที่สองคือ ไม่เข้าใจว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้เกิดแล้วมีพลังงานหรือมีอิทธิพลอยู่เฉพาะราศีเดียวมันมีพลังงานของดาวอื่นๆมาประกอบและมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณมากพอๆกับดาวที่เป็นดาวราศีของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่อันที่หนึ่งถ้าดูแล้วมันเหมือนแบบเอ๊ะมันไม่ถูกราศีเนี่ยอาจจะไม่ตรงนะครับเพราะว่าเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าตัวเองเกิดราศีนั้นอันที่สองนะอันที่สองอันที่สองคือ อ่าเข้าใจว่าตัวเองมีราศีเดียวแต่จริงๆแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีพลังงานประกอบมีหลายดาวที่ประกอบแล้วดาวแต่ละดาวเนี่ยก็อาจจะสถิตอยู่ในแต่ละราศีที่แตกต่างกันเนาะอ่ะอันที่สองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ ส่วนสองข้อนี้ก็ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ ใช้ประโยชน์ของความรู้ที่ผมได้ให้ตรงนี้ผิดนะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าอยากรู้หรือว่าอยากจะเข้าใจหรืออยากจะเช็คจริงๆก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมเราเริ่มต้นสัปดาห์เนี่ยด้วยดาว ดาวจันทร์ที่สถิตอยู่ในราศีเมถุนเพราะฉะนั้นมีมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพูดคุยมีโอกาสที่จะติดต่อพบปะนะครับผมพอประมาณกลางกลางสัปดาห์นะกลางกลางสัปดาห์ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยดาวจันทร์จะสถิตอยู่ในราศีกรกฎเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าพอดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎจะเป็นดาวที่อันที่หนึ่งค่อนข้างที่จะ ได้รับอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่อาจจะติดต่อพบปะหรือว่ามีการมีเงินไหลเข้ามามีมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวมากขึ้นในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ แล้ววันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า ดาวจันทร์สถิตราศีสิงห์ช่วงช่วงสองวันนี้นี่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เพราะอาจจะพุ่งพลาดหรืออาจจะไปขัดแย้งกับใครได้นะฮะตามสไตล์ของราศีของธาตุไฟนะฮะราศีสิงห์นะครับผมแล้วเราไปดูปลายปลายวีคนะฮะปลายปลายวีคของเรานะครับผมสถิตอยู่ในดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกันย์ เป็นในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะ มีคนเข้ามาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจในเรื่องของคู่เรื่องของอะไรเนี่ยในส่วนของประมาณท้ายๆสัปดาห์เนี่ยอาจจะเรียกว่าฮอตก็ได้นะครับผมหรือบางคนฮอตอยู่แล้วนี่ก็อาจจะสร้างปัญหาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองฮอตแต่ฮอตเนี่ยถูกกาลเทศะหรือเปล่าถูกสถานที่ถูกเวลาหรือเปล่าบางคนมีความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วไปฮอตมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะฮะ ปิดสัปดาห์โอเคปิดสัปดาห์วันที่ยี่สิบยังอยู่ใน ราศีกันย์อยู่เพราะฉะนั้นเริ่มดาวจันทร์เข้าราศี เมถุนนะครับไปจบที่ราศีกันย์ผมเชื่อว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจและคุณควรที่จะ ใช้ประโยชน์จากพลังงานจักรวาลให้เต็มที่นะครับ ก็ถ้ามีคำถามหรืออยากปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมซอย Amethyst นะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า หันตูดปีเสียเข้าตัวหันปากปีเสียออกข้างนอกโกยซับเข้ามานะครับผมโกยพลังงาน ดีๆเข้ามานะครับแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดี เทวารักษ์